เราเริ่มต้นกันแน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับวันนี้ยังคงอยู่กับปฏิบัติการการติดตามไล่ล่าเสี่ยแป้งเพราะอย่างที่ทราบเลยก็คือว่าวันนี้ทั้งทางน้ำทางอากาศและทางบกยังคงมีการปิดล้อมกันทุกจุดเนี่ยนะครับแต่อย่างที่ทราบว่าเทือกเขาบรรทัดโดยเฉพาะก็คือบ้านตระจุดที่คิดว่าเสี่ยแป้งเคยขึ้นไปและหลังจากนั้นเดินเท้าหลบหนีวันนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอให้ติดตามกับทางช่อง8เพราะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับจุดสำคัญก็คือบ้านของในพริกคงไม่ต้องทวนอะไรกันแล้วถ้าลองดูบ้านของในพริกก่อนบ้านของพริกคือจุดที่ถูกระบุว่าเป็นคนที่ลำเลียงอาหารขึ้นไปให้เสียแป้งแล้วเสียแป้งเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็จะมาพักที่นี่รวมถึงที่สำคัญวันที่ตำรวจเข้าไปปิดล้อมเข้าใจว่าวันนี้เสียแป้งเดินเข้าไปในป่าเรียบร้อยแล้วล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้สิ่งหนึ่งก็คือว่าทางเจ้าหน้าที่เองสิ่งที่ต้องทำก็คือตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นปฏิบัติการก็คือนำเฮลิคอปเตอร์บินรอบบริเวณก็คือเทือกเขาบรรทัดลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งเพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เข้าใจว่าเป็นจุดหนึ่งซึ่งเขาจะลาดตระเวนเพื่อจะดูในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะภูมิประเทศ
ค่ะ
ซึ่งถึงแม้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮลิคอปเตอร์บินสูงและจะเห็นแป้งได้ยังไงคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าณวันนี้เนี่ยเฮลิคอปเตอร์จะเป็นจุดที่เขาสำรวจ ในพื้นที่กำลังมีการประเมินกันณขณะนี้ว่า เสี่ยแป้งที่หลบหนีเนี่ยเข้าไปในป่าเสี่ยแป้งจะอยู่รอดได้ก็คือต้องประกอบอาหาร
ค่ะ
ดังนั้นถ้าประกอบอาหารเนี่ยเขาก็ต้องดูเรื่องของควันไฟด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในส่วนของกองกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เดินเข้าไปในป่าถ้าเกิดมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นเขาจะได้มีการแจ้งขึ้นมาแล้วฮอก็จะได้เห็นทันท่วงทีดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่ต้องเอาฮอบินลาดตระเวนล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้พลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงกำลังเจ้าหน้าที่เราเห็นฮอแต่ว่าฮอเนี่ยจะต้องบินมาจากส่วนกลาง
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้เขาเลยเตรียมสร้างลานฮอเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นบรรยากาศเนี่ยนะครับโดยวันนี้ชาวบ้านเห็นบอกว่าตรงบริเวณจุดที่เขาเรียกกันว่าอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง มีการระดมเลื่อยยนต์
ค่ะ
ซึ่งเอาเข้ามาในพื้นที่ตรงบริเวณจุดเลื่อยยนต์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขาจะเอาเข้ามาเพื่อทำการสร้างลานฮอลานจอดฮอชั่วคราว
อืม
เนื่องจากว่าปฏิบัติการครั้งนี้อย่างที่บอกถ้ายังจับไม่ได้เขาก็จำเป็นที่ต้องบินลาดตระเวน
ค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูลักษณะตรงนี้สักนิดหนึ่งเห็นใช่ไหมฮะ นี่คือการสร้างฮอชั่วคราวลานจอดฮอชั่วคราวประเด็นก็คือถ้าเราดูจากแผนผังในส่วนของภูมิประเทศเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ตรงจุดที่เราเรียกกันว่าอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
ค่ะ
ตรงจุดนี้คุณผู้ชมฮะมันจะเป็นแหล่งน้ำใหญ่ซึ่งเขาก็จะมีการตั้งในส่วนของลานจอดฮอขึ้นมาชั่วคราวโดยวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าทางด้านผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดพัทลุงพันตำรวจเอกยศวัฒน์กระจ่างวงนะครับขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ป่าไม้สนับสนุนก็คือเครื่องเลื่อยยนต์จำนวน2เครื่องนำไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทางฮอนำเครื่องยนต์เองเนี่ยคุณผู้ชมครับไปหย่อนแล้วก็ส่งให้กับตำรวจซึ่งอยู่ในป่าเพราะจุดนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เขาจะต้องตัดต้นไม้
ค่ะ
แล้วก็สร้างลานจอดฮอมันจะอยู่ในโซนก็คือแถวแถวอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างเพราะมันจะเป็นจุดที่พอจะจอดได้ตามแผนผังที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมดูขณะเดียวกันวันนี้ทางคุณราเชนดำเมงกำนันตำบลตะโหมดวันนี้ก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันเนี่ยนะครับให้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
เห็นบอกนะคะวันนี้มีการประชุมกันทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชมร่วมประชาสัมพันธ์ห้ามไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่เขาบรรทัดในเขตอำเภอตะโหมดชั่วคราวโดยเฉพาะใครที่จะเข้าไปกรีดยางหรือใครจะไปหาของป่าให้งดไว้ก่อนนะคะเนื่องจากอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคต่อการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจชุดไล่ล่าได้ค่ะ
บ้านก็กังวลนะครับแต่ว่า
ครับ
พยายามกำจับเขาแล้วว่าช่วงนี้คือง่ายขึ้นไปบนเขา ก็มันมีการเนี่ย
ครับ ในส่วนของนายอำเภอเองเนี่ยได้สั่งการได้มั่งมาเป็นกำนัน
การเนี้ยมาช่วยเหลือผู้ ตำรวจคือเนี้ย ช่วยไอ้บอกลูกบ้านชาวบ้านว่าเนี่ย ประชาสัมพันธ์อะไรเนี่ยขึ้นไปบนเขา
อืม
ชาวบ้านก็กังวล
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ดูปฏิบัติการทางเจ้าหน้าที่เลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นอกจากวันนี้เขาระดมกำลังเจ้าหน้าที่มาขอเลื่อยยนต์แล้วก็ขอกำลังเสริม วันนี้เองเนี่ยมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการซึ่งเขาจะต้องเข้าไปในเขาเนี่ยนะครับผู้ชมฮะได้มีการออกมาเปิดเผยโดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องลาดตระเวนเข้าไปในป่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยกำหนดของเขาเนี่ยก็คือ6วันซึ่งเขายอมรับเนี่ยนะครับว่าใน6วันนี้ บางท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาที่เทือกเขาบรรทัดเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยยอมรับเลยว่าพอมาเจออุปสรรคคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยทีมงานลองเปิดภาพน้องนาริตตอนที่เดินลุยป่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยซึ่งจะเข้าไปในจุดบ้านตระซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงเห็นแล้ว นักข่าวเราก็เพิ่งเดินครั้งแรก
ค่ะ
ตำรวจบางคนที่ถูกเรียกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจากการที่ต้องเดินเขาก็มาครั้งแรกแล้วภารกิจที่เราเพิ่งทราบก็คือว่าเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทั้งหมด6วันด้วยกันดังนั้นถามว่าสิ่งที่มันลำบากสำหรับพวกพี่ๆตำรวจคืออะไรก็คือตรงนี้มันเป็นป่าดิบชื้นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญชำนาญการในการนำทางบางจังหวะที่เขาเข้าไปวันนี้คุณผู้ชมฮะเห็นบอกสิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยเจ้าหน้าที่ยอมรับคือเรื่องฟ้าฝนลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษหน่อยนะฮะต้องเข้าไปในป่าวันนี้ภารกิจ6วันฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ
ค่ะ
เราเดินเนี่ย
ลำบากมากน้ำ
ลำบากยังไงครับพี่
มันต้องข้ามน้ำข้ามเขาโขดหินเนินสูงชันมากครับแล้วก็ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ก้อนหินก็เป็นก้อนหินใหญ่ๆมีที่กบดานมีที่กำบังเยอะครับ ก็เลยยากเข้าไปปกติไม่ลำบากครับถ้าเข้าไป พาหมาแบบนี้ก็ลำบาก
เพราะว่าเขาอะอยู่ฝั่งที่เขาได้เปรียบใช่ไหมคะ
ครับ
อาหารการกินลำบากไหมพี่ สมมุติถ้าเราไม่ได้เตรียมเสบียงไปเนี่ยมันหาน้ำหาอะไรกินลำบากไหม
ถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็น่าจะไม่ลำบาก
อืมเราเขา
แต่ลำบากถือว่าลำบาก
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้อุปสรรคเลยก็คือของทางตำรวจก็คือเพิ่งเคยมาดังนั้นเนี่ยการจะลุยขึ้นป่าขึ้นเขาเนี่ยนะฮะยอมรับว่าเรื่องนี้คือลำบาก
ค่ะ
นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อย่างผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์วันนี้ก็ออกมาบอกเหมือนกันเนี่ยนะครับว่าเบื้องต้นตอนนี้ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือในส่วนของทางด้านชาวบ้านว่าอย่าเพิ่งขึ้นเขาช่วงนี้เพราะเขาจะมีกำลังของเจ้าหน้าที่ทั้งอยู่ในชุมชนบ้านตระทั้งอยู่บริเวณในเทือกเขาบรรทัดคุณผู้ชมลองดูผังตรงนี้เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูถามว่าเวลาเราคุยกันเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเข้าใจข่าวมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมดู2จังหวัดที่เราทำกราฟิกให้ดูวันนี้ตำรวจเนี่ยแนวเทือกเขาบรรทัดเนี่ยมันจะกินพื้นที่หลายจังหวัดแต่จุดใหญ่คือพัทลุงกับตรังคุณผู้ชมดูนะฮะเขากำลังตีโอบเข้าไปที่ชุมชนบ้านตระ
ค่ะ
บ้านตระคือสีขาวอยู่ตรงกลางและวันนี้คุณผู้ชมฮะน้ำตกโตนตกกับอ่างเก็บน้ำหัวช้างเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันจะอยู่กันคนละจังหวัดวันนี้ลานจอดฮอเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมสร้างในโซนของพื้นที่พัทลุงก็คือแถว ตรงบริเวณที่เขาเรียกว่า อ่างเก็บน้ำหัวช้าง
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยศูนย์อำนวยการเนี่ยมันจะมีทั้งสองจังหวัดแล้วก็คือที่พัทลุงคุณผู้ชมเห็นนะฮะฝั่งพัทลุงสีแดงด้านล่างก็จะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอีกเหมือนกันกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือที่จังหวัดตรังหน่วยพิทักษ์ป่าโตนเตะซึ่งตรงจุดนี้เราก็จะเริ่มคุ้นและกับน้ำตกโตนตกซึ่งน้ำตกโตนตกก็เป็นจุดที่เขากำลังคาดการณ์ว่าเสี่ยแป้งอาจจะอาศัยน้ำตรงโซนนี้ในการประทังเลี้ยงชีพตัวเองหรือไม่ในการที่หลบหนีดังนั้นเท่ากับว่าแนวเขาทั้งหมดทั้งพัทลุงกับตรังเนี่ยมันจะถูกโอบกระชับเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะปิดล้อมทางพื้นที่ของเสี่ยแป้งวันนี้ทางนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่า คิดว่าเสี่ยแป้งยังคงอยู่บนเทือกเขาบรรทัดหรือไม่พลตำรวจโทอิทธิพลก็เลยพูดสั้นๆบอกว่าผมว่าน่าจะมีความคืบหน้าเร็วๆนี้ลองฟังเสียงทางด้านพลตำรวจโทอิทธิพลหน่อยฮะ
คือมันมีการปะทะกันเราก็ต้องพร้อมที่จะ ออกหมายจับเขาเพิ่มในข้อหา ต่อสู้ขัดขวางนะครับพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน ต้องเอาพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บพยานหลักฐาน ตอนนี้มีวิธีเดียวก็คือเดินเท้าที่ทราบสภาพป่ามันทึบมากนะครับแล้วบวกกับ ตัวทากตัวอะไรก็เยอะนะครับก็ต้องเตรียมอุปกรณ์กันแล้วก็ต้องมีการซักซ้อมกับเจ้าหน้าที่กับ ที่เข้าไปแล้วมาจนให้เขาเข้าใจสภาพพื้นที่ คือตอนนี้เสบียงเราก็ต้องคอยส่งข้างในตลอดนะครับ อย่างน้อยก็ต้องทำที่เข้าไปดรอปอาหารให้ ชุดปฏิบัติหน้าที่ได้ ก็เราล้อมอยู่นะเราก็ยังคิดว่าเขาไปไหนไม่ได้นะเพราะเราปิดทุกทางไว้แล้วคือตอนนี้เขามีอาวุธนะครับบวกกับเขาอาจจะไม่มีเสบียงอะไรเงี้ยเขาอาจจะ ใช้อาวุธ จี้เพื่อเอาอาหารอะไรเงี้ยก็ต้องให้ชาวบ้านระวังนะครับ ผมว่าตอนนี้ในสภาพอิดโรยตอนที่เราตีแตกกันนี้เราไม่รู้เขาก่อตัวกันรวมกันติดหรือเปล่านะเขาอาจจะแยกกันก็ได้นี่
คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ห้ามชาวบ้านขึ้นเพราะชาวบ้านต้องระวังคือเสี่ยแป้งตอนนี้น่าจะดับเครื่องชนเพราะเขามีอาวุธปืนอย่างที่ทราบเลยก็คือตอนนี้3กระบอกเนี่ยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนี่คือการลำเลียงในส่วนของทางเจ้าหน้าที่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกชุดลาดตระเวนเดินเท้าเนี่ยในผังเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่บ้านตระเนี่ยที่เราจะคุ้นชื่อกันเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยไปปักหลักอยู่ในบ้านตระแต่ที่เห็นว่ากองกำลังตำรวจจำนวนมหาศาลเนี่ยนะฮะที่กำลังจะขึ้นไปเนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีก็คือตีโอบกระชับทางน้ำก็คือจากน้ำตกโตนตกแล้วก็จากทางด้านอ่างเก็บน้ำหัวช้างใน2ฝั่ง2จังหวัดนี้จะตีเข้าไปสับกำลังอย่างที่บอกก็คือเรือลาดตระเวนก็จะเข้าไปในป่านึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางน้ำตกเองเนี่ยก็จะมีชุดลาดตระเวนเดินเท้าอยู่ด้วยดังนั้นอย่างอ่างเก็บน้ำเนี่ยพอเรือเข้าไปในป่าถึงปั๊บเขาก็จะต้องไปอยู่ในนั้นก็ประมาณสัก6วันแล้วชุดใหม่เนี่ยก็จะถูกสับเปลี่ยนออกมาเมื่อครบ6วัน หมุนกันอยู่อย่างนี้แหละฮะจนกว่าจะได้ตัวเสี่ยแป้งนอกจากวันนี้ทางน้ำทางอากาศทางภาคพื้นดินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะสำคัญที่สุดเลยวันนี้กลายว่าฝนถล่มแล้วเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเห็นบอกว่าเจออุปสรรคมากแต่ถ้าคิดในมุมกลับถ้าเจ้าหน้าที่ก็เหนื่อยแป้งซึ่งอยู่ตัวคนเดียวกลางป่าก็ยิ่งเหนื่อยกว่านี้ฮะ
ค่ะ
ตรงบริเวณจุดน้ำตกโตนตกคุณผู้ชมฮะมันมีศูนย์อำนวยการล่าสุดนะครับน้องนฤทธิ์เองเนี่ยวันนี้ไปสำรวจตรวจสอบแล้วก็เดินเท้าไปพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่ค่ำคืนนี้ติดตามรายงานสดจากน้องนฤทธิ์ครับ
ครับคุณจิตดีและคุณผู้ชมครับนับเข้าสู่วันที่ 20 แล้วนะครับที่ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกุมตัวเสี่ยแป้งได้นะครับซึ่งบรรยากาศด้านหลังของผมนี้นะครับ ที่ศูนย์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดนะครับจะเห็นว่า ภายในกองบัญชาการที่ตั้งขึ้นเพื่อติดตามไล่ล่าเสี่ยแป้งนะครับยังมีเจ้าหน้าที่ประชุมหารือกันอยู่ด้านภายในนะครับส่วนบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะครับจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการขึ้นไปบนเขาเกือบทั้งหมดแล้วนะครับจะเห็นได้ว่ามีแค่เพียงรถของหน่วยสวาทและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอยู่ จอดอยู่บริเวณศูนย์บัญชาการเท่านั้นนะครับแต่เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการขึ้นไปข้างบนเขาแล้วก็ค่อยๆกระชับพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับค่อนข้างที่จะเงียบพอสมควรเนื่องจากว่า เจ้าหน้าที่ไปขึ้นเขาหมดแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับณขณะนี้นะขณะเดียวกันนะครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับทีมข่าวได้เดินทางไปสำรวจบริเวณปากทางขึ้นเขาบรรทัดนะครับบริเวณทางขึ้นน้ำตกโตนตกนะครับซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับที่จะขึ้นเขาบรรทัดได้ในจังหวัดตรังพบว่า เมื่อช่วงตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี้นะครับมีฝนตกหนักตลอดลงมานะครับ ฝนที่ตกหนักมาทั้งวันนั้นทำให้เกิด น้ำป่าที่ไหลหลากนะครับและขณะนี้นะครับระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆโดยทีมข่าวนะครับได้มีการพูดคุยกับนายพรชัยเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับให้ข้อมูลว่าน้ำป่าที่ไหลหลากนั้นนะครับอาจจะทำให้ระดับน้ำท่วมจนปิดสะพานข้ามแม่น้ำได้ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเดินทางขึ้นไปบนเขาบรรทัด ซึ่งหาก มีการปิดเส้นทางเนี่ยก็จะถือว่าเป็นอุปสรรคใหม่ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ลำเลียงเสบียงขึ้นไปบนเขาได้ยากลำบากขึ้นและที่ยากไปกว่านั้นคือในการเสริมกำลังขึ้นไปติดตามไล่ล่าเสี่ยแป้งก็จะยากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าสะพานถูกปิดขาดนะครับโดยล่าสุดตอนนี้นะครับ ระดับน้ำนะครับยังไม่สูงขึ้นท่วมสะพานนะครับและฝนเริ่มหยุดตกแล้วแต่หากฝนได้มีการตกลงมาเพิ่มอีกนะครับนายพรชัยบอกว่าก็อาจจะทำให้สะพานถูกปิดก็เป็นไปได้นะครับเพราะที่ผ่านมาทุกครั้งที่ฝนตกหนักนั้น น้ำป่าจะท่วมจนปิดสะพานตลอดนะครับไปฟังเสียงนายพรชัยกันครับ
ทั้งวันวันนี้ผมก็พาชุดปฏิบัติการพิเศษก็ ลงมาก็ตากฝนมาด้วยครับผม
ครับ
ครับผมถ้า เราไม่ลงมาให้เร็วก็จะติดน้ำอยู่ข้างบนครับผม
อ๋อครับแปลว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคใหม่เลยเหรอ
ครับผม มีอยู่ประจำครับ
ครับ
แบบนี้
สมมุติถ้าเกิดว่าฝนยังตกมาต่อเนื่องเนี่ยครับ เคยไหมครับว่าฝนเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วปิดสะพาน
ปิดครับปิด
ปิด
ครับผม ก็ลงมาจากข้างบนก็ ต้องรอไอ้น้ำลดก่อน
ครับ
ครับผม
แปลว่าสมมติถ้าเกิดว่าน้ำท่วมปิดสะพานเนี่ยมันจะไม่มีเส้นทางอื่นที่จะขึ้นไปเขาบรรทัดแล้วเหรอครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเลย
มันจะปิดตายตรงนี้ครับ
แปลว่าถ้าจะขนเสบียงหรือว่าขึ้นไปเสริมกำลังเนี่ยก็อาจจะต้องรอให้น้ำลดก่อน
ครับผมต้องรอน้ำลดก่อน
ตอนนี้ระดับน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
ระดับน้ำช่วงนี้ก็ จะลดแล้วครับผม
ถ้าเกิดฝนยังไม่ตกมาอีก
ครับผมน้ำจะลด ครับผม
แต่ตอนเย็นเนี่ยเห็นว่า
ตอนเย็นก็ จะ
เพิ่ม
เพิ่ม ท่วมสะพานอยู่ครับ
คุณผู้ชมครับยังต้องติดตามกันต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ศูนย์บัญชาการเนี่ยเงียบทั้งหมดแล้วเพราะเจ้าหน้าที่เขาขึ้นไปเสริมกำลังกันทั้งหมดเลยนะครับ100 ถึง 200 นายปิดล้อมเขาไว้ทั้งหมดต้องมาเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับว่าค่ำคืนนี้จะสามารถจับตัวเสี่ยแป้งได้หรือไม่นะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ
คุณครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยววันนี้เองเนี่ยนอกจากตำรวจ200กว่านายขึ้นไปบนเขา วันนี้ลองดูสักนิดหนึ่งที่เมื่อกี้น้องนฤทธิ์บอกน้ำป่ากำลังลงมาณขนาดนี้ขอภาพอินเสิร์ตเมื่อกี้น้ำป่าที่หนึ่งเพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เราตัดสัญญาณสดกลับไปคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่น้องรายงานสด
ค่ะ ค่ะ
คำถามคือถ้าเสี่ยแป้งมาเดินเขาไม่เป็นแล้วมันไปอยู่ในเส้นทางที่น้ำกำลังบ่าขนาดนี้ค่ำคืนนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับเสี่ยแป้งขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมฮะชุดพอถอลงพื้นที่ นี่คืนนี้นะฮะน้ำป่ามาเรียบร้อยแล้วครับฝนตกหนักพอถอเองเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เขาเข้าพื้นที่เช่นเดียวกันโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเขาก็ไปตรงโซนบริเวณที่เรียกกันว่าน้ำตกโตนตกเนี่ยแหละที่เรากำลังติดตามกันอยู่เนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเลยวันนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามันจะมีจุดที่เขาจะต้องเข้าไปเก็บหลักฐานขออภัยไม่ใช่น้ำตกโตนตกเขาเรียกว่าหัวช้างผมจำชื่อผิดเนี่ยนะฮะทางฝั่งของหัวช้างเห็นในภาพกราฟิกนะฮะ ประเด็นก็คือว่า มันจะมีชุดของทางเจ้าหน้าที่พลตำรวจโทอิทธิพล
ค่ะ
บอกว่าพอเราลงเรือจากตรงนี้เราก็จะเข้าไปในป่าแล้วจะไปสับเอากำลังข้างในเนี่ยออกมาอยู่ข้างนอกบ้างแล้วก็ชุดใหม่ก็จะเข้าไปอยู่จริงๆมันจะมีเห็นเลื่อยใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่เป็นคนถือเลื่อยไปนะฮะเพราะเขาจะต้องสร้างลานจอดฮอมันจะมีภาพอยู่อันหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่อยากให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะภาพตอนที่ตำรวจเขาเรียกประชุมกันนะคุณผู้ชมครับเพราะวันนี้เองเนี่ยเห็นบอกชุดที่เข้าไปในป่าคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
8 ตำรวจภูธรภาค 9 ตชด.จะต้องขึ้นจากฝั่งคลองหัวช้างตรงจุดนี้นะฮะแล้วเข้าไปในป่าถามว่าเมื่อเข้าไปในป่าแล้วตำรวจจะทำยังไงต่อไหนจะมีทั้งเลื่อยไหนจะมีทั้งปืนประเด็นก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยจะลาดตระเวนเพื่อหาเสี่ยแป้งอีกส่วนหนึ่งจะไปหาพื้นที่ที่จะสร้างลานจอดฮอดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์มันก็ต้องเตรียมพร้อมอีกหน่วยหนึ่งเนี่ยที่จะถูกเรียกเข้ามาเสริมเพราะน่าจะช่ำชองในการลาดตระเวนก็คือตชด.434 ตรงจุดนี้ก็จะเข้าไปในช่วงของการเดินป่าด้วย คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตำรวจเองไม่ได้ทำงานง่ายเลย ล่าสุดของเราเองเนี่ยทีมข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เราก็สอบถามตำรวจมันจะมีภาพขนำภาพนิ่งทีมงานขึ้นภาพนิ่งมาหน่อยฮะ ภาพขนำกลางป่าเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งขนำครับ ถามว่าขนำดังกล่าวเนี่ย จริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์ยังไงเพราะอย่างที่ช่อง8รายงานคือบ้านของพริกเนี่ยเป็นบ้านที่เสี่ยแป้งเคยไปอยู่แล้วคาดการณ์ว่าหลังจากนั้นเนี่ย เสี่ยแป้งเองเนี่ยนะฮะน่าจะเดินเท้าต่อ
ค่ะ
ภาพนิ่งขนำครับ โดยเบื้องต้นเนี่ย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้มีนายตำรวจท่านหนึ่งบอกกับเราเลยเนี่ยนะครับบอกว่าตรงจุดขนำเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นจุดซึ่งวันนี้ก็จะมีกำลังเนี่ยนะครับเข้าไปตึงกำลังอยู่ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการสอบถามเนี่ยนะฮะว่าแล้วเอาจริงเวลาพวกพี่เข้าไปข้างในกันเนี่ยพี่เจออุปสรรคอะไรยังไงกันไหม
อืม
ปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านหนึ่งเปิดแผลให้เราดูขอดูแผลสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าที่เท้ามีร่องรอยของน้ำกัดเท้า
ค่ะ
นี่ฮะ แล้วส่วนเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาจะต้องสับเปลี่ยนไปอยู่ที่ขนำด้วยเนี่ยนะฮะ ถามบอกแล้วมีปัญหาอะไรอีกไหมเจ้าตัวบอกเอาจริงนะคืออันเนี้ยพวกที่แบบเพิ่งเคยมาแล้วมาเจอลุยป่ามีปัญหาก็คืออะไรนะสำหรับคุณเอ็มเขาบอกว่ายังไงจิตดี
ในป่ามันมีทากค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าเจอทากดูดเท้าดูดตามตัวตามร่างกายเนี่ยแหละค่ะ
ดูดเลือดใช่ไหม
ใช่มันดูดเลือดแล้วเจอน้ำกัดเท้าอีกเพราะฝนตกสลับกันแบบเนี้ย
โอ้โห ใช่ใช่ รองเท้าผ้าใบใส่ไปต่อให้ลงเรือเดินป่าก็โดนน้ำกัดเท้าอีก
ค่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะสำหรับตำรวจและตำรวจบอกเวลาลาดตระเวนเนี่ยเอาจริงกลางคืนเนี่ยคือมันจะมานั่งก่อกองไฟให้แป้งมันเห็นอีกก็ไม่ได้ดังนั้นจะต้องใช้ความชำนิชำนาญอีกอันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงตำรวจเลยก็คือเห็นบอกการล่าแป้งไม่ใช่ง่ายนะฮะเพราะว่าในป่าเนี่ยมันจะมีพวกใบไม้ซึ่งมันอำพรางตัวอีกกลางคืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่เห็นตัวแน่ๆ
มี
ค่อนข้างลำบากไหมถ้าเราเดินเนี่ย
ลำบากมากลำบากมากน้ำต้องข้ามน้ำข้ามเขาโขดหินเนินสูงชันมากครับแล้วก็ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่
ลำบากยังไงครับพี่
ก้อนหินก็เป็นก้อนหินใหญ่ๆมีที่กบดานมีที่กำบังเยอะครับ มันก็เลยยาก
นี่เราขึ้นไปครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
เราไปอยู่มากี่วันเนี่ย
อยู่มา6 วัน
วัน
ถ้าเข้าไปปกติไม่ลำบากถ้าเข้าไป ตามหาแบบนี้ก็ลำบาก ถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็น่าจะไม่ลำบาก
คุณผู้ชมครับ ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้โห ล่าแป้งทั้งทีเนี่ยนะฮะกลายไปว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนด้วยถามว่าเดือดร้อนยังไงวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะไปคุยกับคุณโชคชัยหริมมาเป็นชาวบ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบอกว่าวันนี้ได้รับคำสั่งให้ติดตามสอดส่องบุคคลที่แปลกถิ่นเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ยอมรับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะความยากที่สุดเลยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่ตำรวจเขาต้องไปใช้วิถีแบบนี้คือชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะชินแต่ว่าตำรวจที่เพิ่งไปใหม่เนี่ยอันนี้ไม่ชินแน่ๆสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเลยชาวบ้านกำลังโอดโอยมันจะมีชุมชนที่เขาเรียกว่ากลุ่มชนเผ่ามานิซึ่งจะมี35คน
ค่ะ
ปรากฏว่าณขนาดนี้ตำรวจสั่งห้ามชนเผ่ามานิเข้าป่าเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังล่าเสี่ยแป้งเดี๋ยวจะได้รับอันตรายคุณไพโรจน์เนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้ก็เลยบอกกับเราด้วย บอกว่าเอาจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยอาหารการกินของชนเผ่ามานี้เขาก็ไม่มีเพราะวิถีของเขาคือล่าสัตว์ ตอนนี้สิ่งที่ช่วยได้คือเห็นบอกผู้ใหญ่โชคชัยก็เลยเอาข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้ขอฟังเสียงคุณไพโรจน์ก่อนนะครับลองฟังเสียงดูฮะ
อาหารป่าทุกวันเพราะว่าเขาหาประเภทที่ว่าหาเช้ากินตอนเย็น ถ้ามีเหลือก็กินตอนเช้าแล้วก็ไปหาอีก เป็นอย่างนี้ประจำตามวิถีชีวิตของเขา
แต่ตอนนี้ที่ลุงกอบเตรียมอยู่เตรียมไว้มีอะไรบ้าง
ลุงกอบเตรียมก็ข้าวสารปลากระป๋องที่ พี่น้อง ช่วยเหลือกันมาลุงกอบก็เตรียมเก็บไว้ให้เขา ไว้ที่ในบ้าน เพราะว่าถ้าวัน เขาขาดจำพวก หากินไม่ได้ก็เอาปลากระป๋องให้เขา ได้ประทังชีวิตกันไปก่อน แล้วข้าวสารก็มีเยอะครับมีเยอะตอนนี้ ก็ความอยากได้ตอนนี้คือเราต้องการ ให้ปิดคดี
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคุณไพโรจน์เองก็เลยบอกว่าชาวเผ่าเนี่ยเขาจะมีปัญหาส่วนผู้ใหญ่บ้านบอกยินดีที่จะให้การช่วยเหลือเนี่ยนะครับเพราะว่าณตอนนี้ก็ยอมรับว่าถ้ายังจับแป้งไม่ได้แน่นอนแหละมันมีผลกระทบกับชาวบ้านด้วยเหมือนกันมีเสียงของผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับคุณโชคชัยหลิมมาลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านดูหน่อยฮะ
นี้ว่าจิตก็คือรถร่องดูแลในหมู่บ้าน ไม่มีเคย เล็กหน้าก้าวในหมู่บ้านวนชาวบ้านในหมู่บ้านว่า ช่วยกันทดลองดูแล เมื่อยามกลางคืนที่ตัดยางกันได้ก็คือ ดูแลปกรักษาความตัวเองกันไอ้ดี
นี่แหละครับ